อ่ะโอเค เดี๋ยวมาเริ่มทดสอบกันเลยนะครับ ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เปิดบอร์ดทำงาน มีไฟออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเปิดโหลดนะ เหมือนเดิมเราจะ โหลดประมาณพันวัตต์ นี่นะครับนะพันวัตต์ อ่ะ จับเวลา พัดลมตอนนี้ยังไม่ทำงานนะครับ เมื่อบอร์ดเริ่มร้อนพัดลมถึงจะทำงานนะ อ่า มีออโต้พัดลมด้วยตัวนี้ มอสเฟตตัวแรกก็เริ่มร้อนเหมือนเดิมนี่ มาดูกันว่ามันจะรอดไหมถ้าเราติดพัดลมนะครับ อ่าตอนนี้ผ่านไปหนึ่งนาทีนะครับ พัดลมยังไม่ทำงานนะ มอสเฟตร้อนขึ้นไปจนถึงหกสิบองศาแล้ว อ้าวพอดีเลยนี่ พัดลมเริ่มทำงานพอดีนะครับ ที่หกสิบองศานะนี่ แต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะดันอุณหภูมิขึ้นไปไหมนะครับ หลังจากที่มีพัดลมนะ ครับตอนนี้ผ่านไปห้านาทีกว่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูอุณหภูมิ เห็นไหมอุณหภูมิของมอสเฟตยังอยู่ที่หกสิบสองไม่ขึ้นไปมากกว่านี้แล้วนะครับมันอยู่หกสิบสองเนี่ยตั้งแต่ สองสาม นาทีแรกแล้วก็ไม่ขึ้นนี่ถึงขึ้นก็ขึ้นช้านี่ขึ้นมาหกสิบสามเห็นไหม อ่าก็ถือว่ารอดนะถ้าอย่างเงี้ยห้านาทียังไม่เกินหกสิบกว่าองศาเนี่ย ก็เดี๋ยวจะทดลองไปจนถึงสิบนาทีถ้ามันไม่สูงเกินไปมากกว่านี้ก็แสดงว่าบอร์ดตัวเนี้ยแค่สี่มอสเฟตในระบบสี่สิบแปดโวลต์นะครับสามารถขับโหลดพันวัตต์ได้สบายๆนะต้องติดพัดลมด้วยนะไม่งั้นร้อนจีเลยนะครับ อืมก็ต้องบอกว่าโหลดที่ใช้พันวัตต์เนี่ยเป็นโหลดอ่าเขาเรียกว่า continue ก็คือว่าเป็นโหลดทั่วไปเป็นโหลดหลอดไฟแบบเนี้ยนะรวมกันเป็นพันวัตต์เนี่ยนะครับถ้าเป็นโหลดพวกจำพวกมอเตอร์อะไรที่มันมีการกระชากด้วยอันนั้นก็ต้องว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้ากระชากหนักๆก็อาจจะไม่เหมาะกับบอร์ด เล็กขนาดนี้มันต้องเป็นบอร์ดแปดมอสเฟตสิบสองมอสเฟตถ้าจะมีโหลดจำพวกมอเตอร์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูการใช้งานด้วยถ้าใช้งานทั่วไปนะครับ ชาร์จมือถืออ่าการน้ำร้อนหรือว่าเปิดไฟแสงสว่างบอร์ดเล็กๆแค่นี้สบายๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นกำลังวัตต์จะขึ้นอยู่กับหม้อแปลงด้วยถ้าหม้อแปลงลูกเล็กวัตต์ก็จะไม่ได้เท่านี้นะครับหม้อแปลงก็ต้องรองรับกำลังวัตต์ด้วยนะครับ อ่ามาต่อกันนะครับตอนนี้ก็ครบสิบนาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะ สิบนาทีกว่าๆพัดลมหลุดนี่เห็นไหมติดกาวไว้เฉยๆแม่ เกือบจะสวยอยู่แล้วเรามาดูอุณหภูมินี่ยังอยู่ที่หกสิบกว่าองศา นี่ไม่ขึ้นไปมากกว่านี้แล้วนะครับก็สรุปว่าบอร์ดตัวเนี้ยถ้าจะใช้งานโหลดที่ไม่หนักมากไม่เกินพันวัตต์ก็สบายๆนะครับย้ำว่าเป็นระบบสี่สิบแปดโวลต์นะเพราะถ้าเป็นระบบสิบสองหรือยี่สิบสี่มันจะกินกระแสเยอะกว่านี้มากนะครับบอร์ดแค่นี้ไม่น่าจะรอดเพราะฉะนั้นแล้วก็ ซื้อมาเดิมๆเนี่ย MOSFET เบอร์เดิมไม่ต้องโมอะไรติดพัดลมให้มันนะครับแล้วก็หาหม้อแปลงดีๆก็ใช้งานได้นะครับพันวัตต์เนี่ยเหลือๆนี่ บอดได้แค่นี้เองนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ